ข่าวของสาวสวยคนนี้นะครับ อย่างชาล็อตออสตินนะคุณผู้ชม แน่นอนว่าเธอคนนี้นะ ตั้งแต่เข้าวงการมามีแฟนคลับนะครับ น่ารักมากคอย support มาโดยตลอด แต่ก็ยังเจอนะครับชาวเน็ตนะครับ ปากแจ๋วบางคนนะครับมาป่วนในชีวิตด้วยการทวิตข้อความที่หยาบคายและไม่ให้เกียรติกันครับ
อืม
หลังจากที่ชาล็อตนะครับใจดีไม่สนมานานนะครับ ในที่สุดก็ถึงเวลานะครับที่เธอจะลุกขึ้นมาปกป้องตัวเองสักที เพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับสาวชาล็อตนะครับได้แต่งตัวสวยๆเลิศๆคุณผู้ชม เดินทางไปสถานีนะครับตำรวจที่วังทองหลางนะ เพื่อเข้านะครับแจ้งความลงบันทึกประจำวันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยสาวชาล็อตนะครับได้โพสต์ภาพตัวเองนะครับยืนอยู่ที่สอนอแล้วก็เขียนแคปชั่นว่าขอปกป้องตัวเองบ้างนะคะ วันนี้ได้เข้ามาทำการลงบันทึกประจำวัน
อืม
และแจ้งความสำหรับการโพสต์ในลักษณะหมิ่นประมาท โดยโฆษณาทำให้ผู้เสียหายได้รับความเสียหายและเสื่อมชื่อเสียง เสื่อมเสียชื่อเสียง เพื่อดำเนินคดีจนกว่าจะถึงที่สุด นอกจากนี้นะครับชาล็อตนะครับก็ได้เผยเพิ่มเติมอีกว่า ครั้งนี้ได้ทำการแจ้งความทั้งหมด ห้า account ด้วยกัน พร้อมฝากบอกว่าใครที่กระทำการนี้อยู่ขอให้หยุดเถอะเพราะว่ามันไม่ได้มีผลดี
อืม
หรือส่งผลประโยชน์อะไรให้ใครเลย ทางนารีนะครับก็ขอส่งกำลังใจให้สาวชาล็อตนะ สู้กับพวกเขาเรียกอะไรเกรียนคีย์บอร์ดนะครับปากแจ๋วนะครับ เชื่อว่า ห้า account เนี่ยต้องคือโดนไปแล้วแหละ แต่อย่างที่บอกว่ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับ อย่างที่บอกเลยว่าใครที่ไปคอมมงคอมเมนต์ไปทวิตอันเนี้ยต้องดูเงินในกระเป๋าด้วยนะ เพราะบางทีถ้าเขาฟ้องขึ้นมาเนี่ย ก็อย่างที่บอกว่าต้องรับได้นะเออส่วนผลงานของสาวชาล็อตนะครับ ก็ห้ามพลาดนะครับ อีกไม่นานเกินรอวันที่ ยี่สิบหก นี้นะครับ กับมนต์รักลูกทุ่ง สองห้าหกเจ็ด นะครับ เวลาดีสี่ทุ่มสี่สิบห้านาทีนะครับ ทางช่อง สาม ดูกันแบบ หนึ่ง ชั่วโมงกันจุกๆกันไปเลยกับ
อ๋อ
ทองกวาวเออ นี่สวยมากกับลุคนี้นะ เป็นลุคหิมะ
<laughs>
แต่ว่าท้องฟ้าปุยเมฆผิวขาวออร่ากระจายมากครับ นะ
Okay.